สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนทำสไลม์สูตรนี้ค่ะ สูตรที่ไม่ใช้กาวนะคะ เนื้อมันนิ่มมากๆเลย อันนี้เรายังไม่ค่อยได้นวดเท่าไหร่ มันก็ยังติดมืออยู่นะคะ นี่นิ่มมากๆเลย ฟินมาก ไปดูอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็เป็นน้ำเปล่าผสมผงซักฟอกนะคะ นี่นะ อันนี้คือผงซักฟอกจริงๆ นี่นะคะ ไปดูอย่างต่อไปกันเลย อย่างอันนี้คือเป็นถ้วยผสมและช้อนผสมนะคะ ช้อนตวงค่ะ สไลม์ที่เหลวแล้วใช้เป็นสูตรอะไรก็ได้นะ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ สไลม์เหลวอะค่ะ ใส่ลงไปในภาชนะไอตัวของเรานะคะ โดยเราใช้เป็นช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าใครจะเทลงไปเลยก็ได้ค่ะ ตามสะดวกชอบ ตามชอบ ตามชอบเลยนะ ขอคนก่อน เราก็จะใช้เป็นกี่ช้อนดี 1ละกันบาท 2 3 4 อันที่เราทำให้ดูอ่ะมันคือ6ช้อนโต๊ะนะคะ 5 6 7 8 8ช้อนดีกว่า เราใส่8ช้อนนะคะ เก็บเลย ไปดูอย่างต่อไปกัน ไปดูวิธีต่อไปกันเลยค่ะ วิธีต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวน้ำยาผงซักฟอกเนี่ยตัวเนี้ยนะ เห็นกันไหมเอ่ย ก็คนสักนิดนึง มันจะไม่มีน้ำออกมาเลย เนื้อมันดีมาก ขอบอกนะคะ ใส่ไปแล้วเห็นไหม มันก็จะเริ่มจับเลยค่ะ เพราะมันเป็นสไลม์ที่มันเหลวไง มันก็เลยจับง่าย อันนี้ถ้าแสงสว่างเยอะไปก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะเราถ่ายข้างนอกอะเนาะ แล้วฝนก็สภาพอากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะฝนตกแต่มันหนาวมากด้วย คนจนกว่ามันจะเป็นอะ เราอย่าเพิ่งใส่นะคะ เราคนไปก่อนนะ เนี่ย ช้อนก็จะเริ่มเป็นแล้ว ถ้าใส่ไปแค่2ช้อนเองอะ ไม่ถึง2ช้อนด้วย ช้อนครึ่งอะ เพราะว่ามันแบบ ส่วนผสมของอันนี้ก็คือผงซักฟอก 2 ช้อนชาต่อน้ำ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ ก็นวดกันก่อนนะ ขออนุญาตไปนวดแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ ก็นวดเรียบร้อยแล้ว นิ่มมาก เรามาเอาอันเนี้ยที่เราทำเมื่อตะกี้ เอ้ยไม่ใช่เมื่อตะกี้ดิ ที่เราทำก่อนแล้วอะ เอามาผสมให้เข้ากันเลยนะ ปึ๊บ นิ่มมากเลยค่ะ ไม่ต้องตกใจกับสีเล็บนะ เพราะเพิ่งเปลี่ยนเมื่อคืนนี้เอง ก็วันนี้ก็อยากเอามาอัดไง เพราะว่า ไม่ได้สอนนานแล้ว ไม่ได้ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอัดคลิปอะไรดี เพราะมันดีอะ มันฟินมากเลยอะ อันนี้เรามาถ่ายข้างนอกนะคะ มันก็เลยจะดูแบบ โอ้ บรรยากาศ ก็เลยจะไม่ต้องเปิดแฟลชนะคะ ถ้าถ่ายในห้องก็ต้องเปิด เพราะมืดมาก เพราะในห้องมันเรามืดมากเลยอะ โอเคนะคะ นิ่มมากเลย กี่นาทีแล้วเอ่ย 5 นาทีแล้ว ไปดีกว่า บ๊ายบาย ลองเอาไปทำดูกันนะคะ ใช้สไลม์เหลวหรือว่า ถ้าใช้กาวมันจะมีน้ำนะ ก็ใช้สไลม์เหลวถึงจะดีกว่านะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย